สวัสดีจ้า วันนี้ อยู่กับ อัดคลิปครั้งแรก ครั้งที่สองผู้ผิดนะ กับช่อง Yongzaa gaming วันนี้อยู่กับช่อง
YG Channel ครับแล้ววันนี้จะมาเล่น map
Map Piggy
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยทุกคน
ใช่ มาแล้ว มาแล้วไปกันเถอะ
นี่ chapter อะไรเนี่ย chapter 1เนี่ยเลย
ใช่ น่าจะ chapter 1นะ มีตัวอะไรไหม
อู้ ไม่มี
ไม่มี
5 นาทีครึ่งแล้วอ่ะ
เออ นั่งดิ
ไอ้
อะไร
เราเล่นไม่มี
มันอยู่ข้างบนมั้งน่ะ คงใจแดงยังไม่ปลดล็อก
ผมเจอกุญแจเขียวอ่ะ
ลงถึงเกิน อ๋อพี่อยู่ข้างล่าง ห้องนี้มีตัวอะไรไหม
ไม่เจออะไรเลยครับ
ใช่ไม่เจออะไรเลยในห้องน้ำเหมือนกัน ดูของน้ำไปแหละ เราดูของน้ำ
ไม่ใช่ไม่มีคน
เข้ามา
เฮ้ย
อะไร
เจอพี่เก้
ไม่ดังเหรอ พี่กี้อยู่ตรงไหนอะ ตายแล้ว โอ้ ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วอะไร เหลือเพื่อนอีกตั้ง10 คน
คงจะดัง
จะแดงอยู่ไหนไม่รู้มุดไปก่อนอย่างบอก
อ้าว
มุดไปโอดมุดไปโผล่อีกที่หนึ่ง ผมตายแล้วอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวไปที่อื่นก็ได้นะ
คงจะม่วงก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเหรอเนี่ย
ขนาดกุญแจฟ้ายังไม่ปลดล็อกเลย ทุกคนกุญแจฟ้ายังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะ
เฮ้ย
แจแดงด้วย
3 นาทีแล้วนะ
เพื่อนโดนอยู่ เพื่อนโดนไล่ล่าอยู่หยง
เนาะ
ใช่ หยงพิกกี้ <laughs> มาพอดีเลย พูดก็ได้นะ
พิงกี้มันจะมา
ลองเข้าไปดูในห้องหน่อย
ไม่ ไม่เอาพี่อย่าเอามาความโชคร้ายมาให้ไม่อย่าโดนเลยอย่า เฮ้ย มึงใจเต็มตุบตุบตับตับ
ไปทางไหนไม่รู้อยู่บอก ขึ้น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 
ทางตังแน่
ทางตันสิครับ ทำไงทำไงมีที่มุดมีที่มุดมุดแล้วว้า
เย้
มาแล้ว อันนี้อยู่ใน chapter 2สถานีตำรวจนะครับ
ใช่
ฮัลโหลมีคนอยู่ที่นี่ไหมเหมือนเจ้าของช่องเลยแต่ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้มี monster มาบุกสถานีตำรวจนายต้องหนีออกไปอย่างเร็ว นี่มันห้องของไอ้เจ้านี่มันช่องของ Yongzaa gaming ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยทำไมประกาศไม่เองนะ
ไปไปไป
ไปกันเถอะเจออะไรไหมอ่ะ
ผมเจอที่ลง ที่ลงไม่มีอะไร ไปข้ามเฮ้ยผมเจอสารเขียว
เหรอ
มันมีบันไดที่ต้องข้ามไปด้วย ผมเจอบันได
เฮ้ยจริงดิ
เจง
ใครมีของแจสี
เฮ้ยผมเจอกุญแจ ผมเจอกุญแจแดง
ไปไขข้างบนสิ
ขายข้างบนเหรอ
ข้างบนห้องอ่ะ
ห้องไหนวะ
นายก็มา ตามข้ามาตามหยงมาสิ
ตอนนี้เจอกุญแจเขียว
เออข้างใจเขียวก็ไขตรงชั้นที่ดินนี่แหละ
โอ้ชั้นนี้ชั้นนี้ ตรงนี้มีถ่านอะเอาไปไว้ทำอะไรไม่รู้ เอากุญแจสีแดง
สีแดงเหรอ
สีแดงไว้ขายข้างบนใช่ไหม
มานี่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 
ว้าย
ต้องข้ามตรงสางพิษ
ว้ายผมโดนผมโดน แต่ยังไม่ตาย โดนแต่ยังไม่ตายโดนแต่ยังไม่ตาย
ไข่นี่
ไขไหน ข้างบนเหรอ เดี๋ยวกำลังขึ้นไป
โอเค
มาแล้ว
ไข่
ไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรมีแต่กระสุนปืน
อ๋อเราไปเก็บกระสุนปืนหรือเปล่า
ไม่ใครมีใครเจอคนใจสีส้มมั่ง
เฮ้ยต้นไม้ตรงนี้
เหรอ
ใช่
โอเค
หากุญแจส้มเร็ว
เจอประแจ
เอาประแจมา
ว้ายว้ายว้าย
หนี นี่มันหนีเสือป่าจระเข้ใช่ไหม
นี่เสือเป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 
เจอค้อน ผมเจอค้อน
มันตามยองอยู่มันตามยองอยู่
ตามไป อะไรในนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมเจอค้อน อุ้ยผมเจอบันไดแล้ว
เพื่อนเอาช็อกโกแลตมาให้
<laughs> เอาความเรื่องอะไรมาให้อีก คือบอกเอามาทำไมวะ ผมมาแล้ว ผมเอาบันไดมาให้แล้ว
แล้วไงต่อ
เราไปต่อกันนะ มาแล้วว้าตกสารพิษ มาเอาสารพิษในห้องในอีกทางหนึ่งทีที่อยากที่ฉันเอาบันไดไปข้ามอ่ะ
เดี๋ยว
เออเข้ามาดิ แล้วข้ามบันไดมันดีๆนะ ฉันตาย มีอะไรไหม
ไม่มี
อ้าว มันฟรีเหรอ
แล้วจะหลอกฟรีอีก น้องหลอกฟรี
คลิปนี้ครับแค่ chapter 1กับ chapter 2พอเพราะว่าคุณโยเขาจะมาแค่ chapter 3 4 ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เย้ ช่วยเร็ว
ใช่ไหม เดี๋ยวคุณหยงให้ผ่านก่อน
ดูจำหน้าไว้นะ
เดี๋ยวมันก็มาข้างหลังอ่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมตายไปแล้วผมตกสารพิษ ระวังหมูให้ดีนะ
หมู แป๊บนึงนะ เปิดดิ เปิด ไม่มีอะไรนะ
ตรวจยังอ่ะว่ามีอะไรไหม ตรงนั้นอ่ะ
จึ้งไม่มี
ไปตรงห้องคุกสิผมจำได้มีค้อนอยู่
อ๋อห้องคุก
อือฮะผมจำได้มีค้อนอยู่เดี๋ยวเลื่อนไปให้ดู เออตรงนั้นแหละครับ
จะเจอตัวอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับเออเมื่อกี้ตัวอะไร
เฮ้ ย เอ๊ะมึงเนี่ย
มันมีทางลัดที่จะไปตรงนั้นด้วยนะครับผมพาไปครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผม ได้ใช้ของคุณหยงนะครับคุณหยงเขาไม่ใช้ประแจผมใช้ประแจให้แหละ ตอนนี้ผมจะใช้ให้เป็นค่ามากที่สุดครับ ตรงนี้มีใบประกาศไม่ใช่ละ
เดี๋ยว
เอ้ยคุณหยง
โอ้ย ฮะ
คุณจะให้ผมเล่นแทนจริงเหรอ
เออจริง
ไม่เอา คุณหยงแค่ให้ผมไปหาพอ
โอเค
โอ้โอ้ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ย
อีปีกมาก
ปุ้ง ตรงนี้นะฮะคุณยงเขาก็ได้ดื่มไปแล้ว เฮ้ยเจอคุณชายแดงเฮ้ย
กุญแจแดงขายแล้ว
เจอกุญแจทองด้วย
ตกลงใครเป็นเจ้าของช่องกันแน่เนี่ย
พี่รู้อ่ะ
อ้าวค้อนหาย เอาไปต่อเลยครับ
ได้ของหาย
นี่ไงค้อน
เฮ้ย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 
เก็บเลยครับเก็บแล้ว
ว้าว เฮ้ย
รีบลงไปอย่างไวเลยนะครับ รีบลงรีบลง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอจบเพียงเท่านี้
เท่านี้โอเคสำหรับคลิปนี้เขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปครับและกด
อย่าลืมกดติดตามช่อง YLG Channel กับ
YLG Channel Yongzaa gaming นะครับ
Yongzaa gaming นะ
สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย